ประโยชน์ข้อที่สองลดแออัดเนี่ยเป็นเป้าหมายระยะกลาง นะครับเมื่อวันซืนผมไปเชียงใหม่ครับที่โรงพยาบาลนครพิงค์ต้องเรียนท่านรัฐมนตรีว่าตอนนี้เขาบอกคนไข้เริ่มกลับมาแล้ว นครพิงค์บอกเริ่มแน่นอีกแล้ว นะครับหลายโรงพยาบาลเนี่ยคนไข้ชักไม่กลัวแล้วเพราะว่าของเราศูนย์บ้างหนึ่งบ้างวันนี้เจ็ดก็เป็นคนไข้ควอรันทีนทั้งทั้งหมดก็คิดว่าคงไม่มีละคนไข้ก็เริ่มกลับมาทำยังไงจะลดแออัดเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีนำเรียนไปแล้วเขียวเหลืองแดงนะครับอันนี้เป็น โรคเรื้อรังวิถีใหม่ นะครับโรคเรื้อรังวิถีใหม่เราจะแบ่งเลยครับคนไข้เบาหวานความดันคุมน้ำตาลได้ดีนะครับคุมความดันได้ดีไม่ต้องมาโรงพยาบาลเราจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น nurse manager นะครับหรือเป็นผู้จัดการของคนไข้ จะคอยดูเลยว่าคนไข้คนนี้ ไม่ต้องมาโรงพยาบาลละ เคยมาทุกเดือนอาจจะมาแค่ปีละสองครั้ง นะครับสีเขียวก็จะทำให้คนไข้เอ่อโทษนะหมอเนี่ยมีเวลาให้สีเหลืองกับสีแดงเพิ่มขึ้น นะครับสีเขียวนี่เผลอๆพยาบาลดูยังยังได้เลยนะครับแล้วมาเช็คกับหมอแค่ปีละสองครั้งแต่สีเหลืองเนี่ยคุมอาจจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ยังไม่มีโรคแทรกซ้อนอะไร เราก็จะมีทั้งผู้จัดการคนไข้และผู้ประสานงานคนไข้ ผู้จัดการเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพยาบาล ผู้ประสานงานเนี่ยจะเป็นอสมนะครับที่ท่านรัฐมนตรี ให้เครดิตตลอดว่าเราคุมโควิดได้เนี่ยอสมมีส่วนสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นอสมเนี่ยจะลงไปเยี่ยมบ้านว่ามีปัญหาอะไรที่อยากคุยไหมอยากคุยกับหมอไหมถ้าอยากคุยเมื่อกี้ที่ท่านนำเรียนนะครับเราก็จะมีการทำ tele นะครับเหมือนกับปรึกษาทาง telemedicine ระหว่างคนไข้ที่อยู่ที่บ้านกับคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับอันนี้จริงๆเริ่มดำเนินการไปแล้วนะครับภาพที่นำมาเรียนเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่ปรากฏนะครับที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ในโรงพยาบาลของกรมการแพทย์แต่แม้กระทั่งโรงพยาบาลในต่างจังหวัดทั้งหลายนะครับ อันสุดท้ายคือสีแดงเมื่อกี้ท่านนำเรียนไปแล้วนะครับถ้าคนไข้ต้องมาโรงพยาบาลจะมีกระบวนการเดี๋ยวสไลด์ถัดไปจะบอกด้วยว่าเราจะใช้ดิจิทัลเข้ามาช่วยว่าเราต่อไปนี้จะนัดคนไข้ไม่ใช่ว่าให้มาเก้าโมงกันหมดแล้วคนไข้ก็มาตั้งแต่หกโมง นะครับเราจะมีมาเก้าโมงมาเก้าโมงครึ่งมาสิบโมงมาสิบโมงครึ่งคนไข้จะรอแค่ครึ่งชั่วโมง ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนอย่างเช่นที่ราชวิถีเนี่ยนะครับท่านผู้อำนวยการเริ่มแล้วนะครับ ถ้านัดเก้าโมงครึ่งท่านจะขออนุญาตว่าก่อนเก้าโมงยังไม่ให้เข้าในตึก ที่เป็นคลินิกที่นัดไว้ แต่ท่านจะไปที่ร้านกาแฟที่อะไรก่อนก็ได้เพื่ออย่างน้อยอย่างที่ท่านรัฐมนตรีนำเรียนการเว้นระยะทางสังคมไม่ใช่ไปแออัดกันหน้า โอ พี ดี นะครับอาจจะไปอยู่ที่ร้านกาแฟอาจจะอยู่ที่สวนของโรงพยาบาลราชวิถี แต่ราชวิถีถ้านัดเก้าครึ่งเก้าโมงไม่ให้เข้า โอ พี ดี ของตรงนั้นนะครับขออนุญาตตรงนี้เป็นการทำความเข้าใจร่วมกันเพื่อที่เราจะมีคนมีเวลาถ้าสมมติสีเขียวเป็นอย่างนี้สีเหลืองเป็นอย่างนี้ หมอจะมีเวลาให้คนไข้ที่เป็นสีแดงมากขึ้นอาจจะเป็นสองเท่าสามเท่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามจัดระบบบริการใหม่ที่ชัดเจนขึ้นขอสไลด์ถัดไปครับเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีนำเรียนแล้วเราใช้ digital solution มาช่วยเมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง เรื่องของโรคไม่ติดต่อนะครับอันนี้ขออนุญาตลองดูที่สถาบันมะเร็งนะครับภาพซ้ายมือสุด เอ็น ซี ไอ อี ซี เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันครับท่านรัฐมนตรีเคยไป เคยไปดูละคนไข้มาโรงพยาบาลนัดหมอทางแอปพลิเคชันใช้ดิจิตอลเข้ามาช่วย หมอจะบอกเลยว่ามา เก้าโมงสี่สิบห้า นะ มานั่งรอสิบห้านาทีพอมาปุ๊บใช้แอปพลิเคชันเนี่ยนะครับกดเข้าไปต่อจะรู้ว่าไปที่ห้องไหน ไม่ต้องใช้บัตรอะไรเลยนะครับมาเนี่ยใช้แอปอย่างเดียว แม้กระทั่งไปรับยาจะไม่มีการแจกกระดาษแจกอะไรแล้วนี่ที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติทำไปแล้ว แล้วก็ไปจ่ายเงินทางแอปพลิเคชันเช่นกัน ไม่ต้องจับกระดาษจับแบงค์นะฮะเดี๋ยวเสี่ยงติดโควิดอีกนะครับและอาจจะขอรับยาทางไปรษณีย์กลับไปเลยก็ได้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเกิดขึ้นแล้วจริงนะครับตรงกลางเนี่ยนะครับก็อย่างที่นำเรียน digital solution ส่วนหนึ่งสองภาพล่างนี้จะเป็นที่โรงพยาบาลธัญรักษ์เชียงใหม่ คนไข้ยาเสพติดครับเมื่อกี้มะเร็งนะครับอันนี้ยาเสพติดเป็นอีกสองกลุ่มที่อาจจะได้รับบริการที่เหลื่อมล้ำบางอย่างยาเสพติดต่อไปนี้ถ้าคนไข้รับเมทาโดนอย่างเดียวนะครับ คนไข้ไม่ต้องมาก็ได้ telehealth คุยกับคุณหมอตรงภาพกลางนะครับแล้วก็ส่งยาทางไปรษณีย์ทางภาพล่างขวามือ นะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นการเอาดิจิทัลเข้ามาช่วยเสริมระบบทั้งหมดที่เราทำแล้วนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนและทั้งหมดนี้จะมีการถอดบทเรียนไปทำกับสิบสองเขตสุขภาพทั่วประเทศนะครับเราได้รับเงินสนับสนุนครับจากรัฐบาลญี่ปุ่นผ่านองค์การอนามัยโลกนะครับมาทำเรื่องพวกนี้แล้วตอนนี้ที่กรมการแพทย์ลงไปแล้วที่ทำทั้งจังหวัดอยู่จังหวัดหนึ่งคือปัตตานีที่ชายแดนภาคใต้ที่จะทำตั้งแต่บ้านคนไข้ไปถึงที่โรงพยาบาลจังหวัดเลยนะครับ